รู้หรือไม่ครับ Projector Epson รุ่น ที ดับเบิลยู หกสองห้าศูนย์ รุ่นนี้มีฟังก์ชัน Android ที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับ นั่นก็คือรุ่น อี แอล พี เอ พี สิบสอง นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบเข้าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อีกฝั่งนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี เสียบเข้าช่อง ยู เอส บี สำหรับเสียบเลี้ยงไฟไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ นอกจากเจ้าตัวนี้จะดูแอปพลิเคชันต่างๆได้แล้วนะครับ ผมยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่จะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก นั่นก็คือ Chromecast Built-in นะครับ ที่สามารถรองรับการ cast ภาพจากมือถือ ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android iOS แม้กระทั่ง Windows สิบ ขึ้นไป การ cast ภาพจากมือถือ cast ได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการ cast ภาพจากระบบ Android iOS แล้วก็ Windows ไปทีละขั้นตอน ไปรับชมพร้อมกันครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะครับ ที่เราเห็นอยู่หน้าตอนนี้ครับ จะเป็นหน้าจอของ Android ของเจ้าตัว Epson Steam Media Player อี แอล พี เอ พี สิบสอง นั่นเองครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อ network ก่อนนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ เห็นรูปเฟืองไหมครับ ที่เป็นคำว่า setting นะครับ ให้เรากด enter เข้าไปตรงรูปเฟืองนะครับ เพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อกับ network นั่นเองนะครับ ผมขอข้ามขั้นตอนการเชื่อมต่อ network ไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้ อี แอล พี เอ พี สิบสอง เนี้ย ชื่อสัญลักษณ์ของ Wi-Fi ของเขามีชื่อว่าอะไรนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Setting เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาบรรทัดที่สี่นะครับ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์หน้าจอ อันนี้ครับ กด Enter ครับ แล้วก็เลือกคำว่า about Enter เข้าไปอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับคำว่า โมเดล จะมีชื่อของเจ้าตัวนี้อยู่ ที่มีชื่อเรียกว่า เอส ที ไอ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ นั่นเองครับ เราจำตัวนี้ไว้นะครับ ต่อไปเราจะทำการเชื่อมต่อกับ iOS กันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนต่อไป มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการเชื่อมต่อระบบปฏิบัติการ Android ก่อนนะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อ network ก่อนนะครับ กดไปที่สัญลักษณ์ Wi-Fi แช่ไว้ครับ แล้วก็กด Connect ให้อยู่ใน network เดียวกัน อันนี้น่าจะจับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ ปัดออกไปเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่แอป YouTube นะครับ กดเข้าไปที่แอป YouTube ให้สังเกตตรงมุมบนนะครับ จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ Wi-Fi ตัวนี้สำคัญครับ คือตัวนี้จะเป็นคำว่า Cast ขึ้นบนหน้าจอ เสร็จแล้วมันจะมีให้เราเลือกครับ ว่าเราจะส่งสัญญาณภาพมือถือของเราขึ้นไปยังเครื่องของอะไร ของ Epson จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เราดูไว้ตอนแรก เอส ที ไอ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ ให้เรากดเชื่อมต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราจะส่งสัญญาณภาพขึ้นไปยังบน Projector แล้วกดเข้าไปที่วิดีโอที่เราต้องการได้เลยนะครับ ง่ายๆ นี่เรียบร้อย ง่ายๆเองครับ ในส่วนที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS กับ Windows สิบ นะครับ ใช้หลักการเดียวกันในการเชื่อมต่อครับ ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ชมคลิปวิดีโอของผมจบลงไปแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาวิธีการ cast หน้าจอมือถือขึ้นไปยังบนโปรเจคเตอร์ ลองนำวิธีของผมไปใช้ดูนะครับ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจร้าน Projector108 ของเราด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ